เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์รับใช้เบื้องพระยุคลบาทเรื่อยมาด้วยความซื่อสัตย์ภักดี ใต้ร่มพระบารมีสมเด็จพระเชษฐาธิราช จวบจนเพลาหนึ่ง วัฏจักรแห่งชีวิตประดุจดังจากทิวาเข้าสู่ราตรี จากเหมันเข้าสู่คิมหันตฤดู ปฐมบทแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผ่นดินก็ได้อุบัติขึ้น เหตุเมื่อมารดาของเจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ถึงแก่กรรม ทำให้ข้าราชบริพารน้อยใหญ่ทุกกรมกอง ร่วมใจกันไปแสดงความไว้อาลัยในงานศพครานั้น ดังเมฆฝนดำทะมึน ปกคลุมผืนปฐพีศรีอยุธยา เหตุการณ์ในครานี้สร้างความพิโรธแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราชเป็นอันมาก
ไอ้พวกขุนนางทั้งน้อยใหญ่ หายหัวกันไปหมด จักเรียกใช้การผู้ใด หาได้เห็นตัวเห็นหัวพวกมันไหม กูเป็นพ่ออยู่หัวเป็นเจ้าชีวิตพวกมัน แต่กลับไม่เห็นแก่หน้ากู ไปรวมตัวกันงานเจ้าขุนกลาโหมกันหมด เห็นเจ้าพระยากลาโหมดีกว่ากู หรือพวกมันจักพร้อมใจกันเป็นกบฏ อืมได้ กูจักบั่นคอ ริบเรือนพวกมันให้แล้วสิ้นทั้งนายบ่าว ทหาร พวกมึงจงส่งทัพไปจัดการกับไอ้พวกกบฏที่นำโดยเจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์เสียให้สิ้น จงเร่งไปบัดเดี๋ยวนี้
พระพระพระพุทธเจ้าข้า การในครานี้ทราบถึงเจ้าพระยากลาโหมและเหล่าขุนนาง ทุกคนต้องตกอยู่ในฐานะกบฏไปโดยปริยาย เป็นเหตุการณ์ที่เหล่าข้าราชบริพารทั้งหลายที่ภักดี ต่างเสียใจกันเป็นอันมาก
ตัวเรานั้น เฝ้ารับใช้ถวายงานด้วยความจงรัก ออกรบเสี่ยงชีวิต อาบโลหิตต่างน้ำ ถวายชีวิตในการรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ในยามที่สิ้นมารดาอันเป็นที่รัก ความโศกาเรายังมิทันจาง กลับมาต้องข้อหาว่ากบฏ หากเราเจตนาจักทรราช จักมกุฎหัวก็พร้อมน้อมรับพระราชอาญา แต่นี่หาเป็นเช่นนั้นไม่ เราซื่อสัตย์ภักดีตั้งแต่รัชกาลก่อน ราชการมิเคยขาด งานสงครามมิเคยเว้น นี่นะหรือ รางวัลที่เราได้รับ นี่นะหรือ ผลตอบแทนของความภักดี
พวกเราคงต้องรอความตาย จากขุนนางที่ภักดี กลับกลายเป็นกบฏในบัดดล โธ่
แล้วเจ้าขุนท่าน จะคิดอ่านเช่นไรเล่าขอรับ พวกเราจะรอความตาย ที่ต้องพระราชอาญา ซึ่งเราทั้งหลายมิได้มีจิตคิดร้ายแต่ใดเลย เยี่ยงนี้นะหรือขอรับ
เมื่อพระเจ้าเชษฐาธิราช มิได้อยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงมีพระทัยโลเลมิหนักแน่น เห็นชีวิตที่ภักดีเยี่ยงพวกเรามิมีค่า เราจึงเห็นควรที่จักรบเพื่อรักษาชีวิตรอด ไปกันเถิด รักษาชีวิตผู้ภักดีของพวกเราไว้ พวกเราต้องตายอย่างผู้กล้า มิใช่ตายเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นทรราช พวกเรา ไป